สำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ วันนี้มาแนะนำสเปรย์ Sleep Easy by Bene นะคะ เป็นสเปรย์ดับกลิ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นส้มนะคะ เขาบอกว่าลาเวนเดอร์นำเข้าจากออสเตรเลีย และส้มนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถฉีดได้ทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกนะคะ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายระหว่างพักผ่อนลดความตึงเครียดได้นะคะ จะบอกว่าตัวนี้บีลองฉีดลองใช้แล้วนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นหอมดีเลยนะคะ ไม่ฉุน ใครสนใจก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ช่วยเรื่องการนอนหลับได้ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ใช้แล้วบีรู้สึกแบบชอบมากๆเลยนะคะ 1 กระป๋องสามารถฉีดได้ 85 ครั้งนะคะ แล้วก็มีปริมาณ 300 ml ค่ะ บีว่าคุ้มเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาลองจัดไปลองค่ะ